คุณเคยเห็นฟองอากาศที่ถูกขังอยู่ในน้ำแข็งไหม สิ่งนี้เรียกว่า Ice Bubble หรือฟองอากาศน้ำแข็ง สวยเหมือนงานศิลปะจากธรรมชาติ แต่จริงๆ แล้วมันมีความลับที่เกี่ยวข้องกับภาวะโลกร้อน ฟองเหล่านี้เกิดจากก๊าซมีเทน ที่ลอยขึ้นมาจากก้นทะเลสาบ ซึ่งมาจากการย่อยสลายของซากพืชและสัตว์ พอผิวน้ำกลายเป็นน้ำแข็ง ก๊าซที่ลอยขึ้นมาก็ถูกกักไว้ กลายเป็นฟองสีขาวใสที่เราเห็น แต่ความจริงก็คือ ถ้าอากาศอุ่นขึ้น น้ำแข็งละลาย ฟองก๊าซเหล่านี้จะถูกปลดปล่อยออกสู่ชั้นบรรยากาศ และก๊าซมีเทน มีฤทธิ์ในการกักเก็บความร้อนมากกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ถึงกว่า ยี่สิบ เท่า นั่นหมายความว่า Ice Bubble ไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์สวยงาม แต่ยังเป็นสัญญาณเตือนว่า โลกของเรากำลังเผชิญความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ดังนั้น ทุกฟองอากาศที่ถูกขังไว้ในน้ำแข็ง ไม่ใช่เพียงภาพที่น่าทึ่ง แต่ยังสะท้อนถึงอนาคตของโลกเราที่ต้องเผชิญกับภาวะโลกร้อน